สวัสดีค่ะพี่ไรค่ะได้เกียรติพี่ไรมากๆเลยนะคะพี่ไรเอาคิ้วมาแก้ที่ร้านเนาะเอามาแก้ สามรอบไหมล้างคิ้วไปสามรอบ
สามรอบ
ทำครั้งแรกกี่บาทนะคะ
พันหนึ่ง
หนึ่งพันบาท
ค่ะ
แล้วทีนี้ไปแก้
พันห้า
พันห้าแล้วมันเป็นยังไงคะ
มันไม่ดีก็ทำเพิ่มได้ไหม
อ๋อคืออย่างนี้การแก้คิ้วเนี่ยคือจะบอกหลายๆคนในในโลกใบนี้หรือประเทศไทยที่ดู
ค่ะ
YouTube นี่แหละคือการแก้คิ้ว คือคนคนลูกค้าเนี่ยคิดว่าแก้ต้องดีขึ้นถูกไหมคะ
อ่า
ในความคิดใช่ไหมว่าแก้จะต้องดีขึ้นอันนี้คืออาจารย์อยากจะเรียนถามนะคะว่าคุณรู้ยังว่าเขาแก้แบบไหน พี่อุไรก็ไม่รู้
อ่า
ก็คิดว่าอ้าวแก้คงจะดีขึ้นในความรู้สึกใช่ไหมคะแต่จริงๆถ้ามันดีขึ้นไหมคะ
อ่า ไม่ดี
มันแย่กว่าเดิม เออกลายกลับกลายเป็นแย่กว่าเดิมแล้วกลายเป็นเส้นเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะเยอะแยะไปหมดเลยทีนี้พอที่นี่ล้างไปสามครั้งเป็นแผลเป็นหรือเปล่าคะ
อ่า ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นใช่ไหมคะแล้ววันนี้ขึ้นโครงชอบไหม
อ่า ชอบค่ะ ดีมากเลย
<laughs> ดีมากเลยใช่ไหมคะ
อ่า
รู้สึกว่าหลุดหลุดพ้นไปไหม
อ่า
คนในตลาดอยากกำลังจะอยากจะขอดูใช่ไหมคะอยากจะดู
กำลังลุ้นอยู่ว่ามันเป็นยังไง
มันเป็นยังไงเพราะเราล้างไปสามรอบอ่ะทีนี้ล้างสามรอบจะถามก่อนว่าจางลงทุกครั้งไหม
อ่าอ่า ค่ะจางเขาก็ว่าดีขึ้นแล้วนะ
จาง เออ
คิ้วแต่ก่อนดูไม่ได้
แต่ก่อนดูไม่ได้เห็นไหม
อ่าเขาไม่กล้าถามเลย
ใช่ไหมคะอ๋อ
เขาเพิ่งถาม
ค่ะ
เขากลัวอาย
เราล้างไปสามรอบ
อ่า
ทีนี้ขึ้นโครงวันนี้ครั้งแรก
อ่า
ใช่ไหมคะพี่ไรบอกว่าชอบมากนะคะชอบมากๆเพราะอันเก่าคือมันไม่ใช่เป็นแบบนี้เลยคือต้องทนล้างนิดนึงอย่างน้อยๆมีสอง
อ่า
สามบางคนสี่ห้าก็ต้องทำ
อ่า
บางคนอัดสกีมาเต็มแล้วเละตุ้มเป๊ะเลยอันนี้สามรอบขึ้นโครง happy พอใจแล้วนะคะ
อ่า
ทีนี้อ่าเอ่อเวลาล้างคิ้วอีกหนึ่งคือที่อื่นเขาบอกว่าทำถูกเองเหมือนพี่เดินมาพันห้าพันห้าแล้วพังบางที่สามพันบางที่สองพันพังไหม พัง
อ่า
พังกว่าเดิมเพราะฉะนั้นการแก้คิ้วคุณต้องเรียนรู้ว่าเขาแก้แบบไหน น้ำยาที่นี่เป็นน้ำยาจากอเมริกาไม่เป็นแผลเป็นนะคะและมียาไปให้ทาด้วยนะคะมี shooting กับ
อ่า
scar care ไปทาด้วยถ้าสนใจจะแก้คิ้วอาจารย์แนะนำนะถ้ายังไม่มีสตางค์นะคะมีช่างมีลูกค้าหลายคนโทรปรึกษาวันหนึ่งเป็นสิบยี่สิบคนยังไม่มีตังค์ทำไมอาจารย์แพงจังถ้ายังไม่มีตังค์แนะนำให้ใช้ดินสอเขียนคิ้วเขียนไว้ก่อน
อ่า
คือถ้ามันดำก็น้ำสอสีน้ำตาลเนี่ยเขียนเขียนไว้ก่อนเนาะเพราะว่าหรือว่าจะแก้ที่ไหนอาจารย์บอกเลยว่าถ้าแก้สองสามพันยังไงก็ไม่จบ เพราะน้ำยาของเราขวดจะเกือบเกือบหมื่นอยู่แล้วถ้าไปแก้สองสามพันแล้วแก้หลายๆครั้งเนี่ยคือตายมันไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วจะไปแก้ถูกๆนั้นเป็นไม่ได้แค่ล้างครั้งหนึ่งต้นทุนก็ตกมาสองพันแล้วนะคะต้นทุนเราอ่ะเพราะฉะนั้นล้างไปสามครั้งเนี่ยก็กาทุนเราก็หกเจ็ดพันแล้วครึ่งโครงต่างหากอาจารย์เหลือไม่ใช่จะเยอะๆนะคะการแก้คิ้วบางครั้งบางคนล้างสี่ห้ารอบก็มีเพราะว่าอยู่ที่ว่าฝีเข็มเก่ามันลึกไม่ลึกงานแก้คิ้วเป็นงานละเอียดกว่างานทำคิ้วใหม่นะคะถ้าจะแก้คิ้วนะคะดูพี่ไรเป็นบทเรียนเนาะ
อ่า
ว่าคือการแก้คิ้วแบบเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย
อ่า
ถ้ารู้จักตั้งแต่แรกจะทำคิ้วที่นู่นไหม
ไม่ทำ
ไม่ทำ
จะทำที่เดียวเลย
ใช่ไหมคะให้มันจบ
แพงก็ช่าง
ใช่แพงก็ช่างให้มันจบไปเลยเห็นไหมคะได้ยินฟังลูกค้าพูดไหมบางคนมาถามคิดเท่าไหร่อาจารย์มีถูกๆไหมที่บ้านแถวบ้านพันห้าเองพันเดียวเองบอกมันไม่เหมือนกันสีก็ต่างกันอะไรทุกอย่างมันต่างกันหมดเครื่องไม้เครื่องมือเราก็ต่างแตกต่างกันไปนะคะวันนี้ขอฝากกันไว้นะคะเรื่องแก้คิ้วนะคะคุณพี่ไรมากๆค่ะถ้าสนใจเรียนแก้คิ้วกับอาจารย์นกแก้วนะคะไม่ว่าเป็นการเรียนหรือการแก้คิ้วนะคะมีสาขาที่อุดรธานีกับกทมกิ้งก้างคุยกับอาจารย์นกแก้วได้ค่ะที่
อ่า อ่า
ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า เก้า สอง เก้า เก้า สอง ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า เก้า สอง เก้า เก้า สอง วันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อ่า
ขอบคุณ